มาทางพอตะโปบัดที่นี่ กานต์ชัยลำเพลิน Official สามชั่วโมงได้จักคลิปสิสู้ลูกสาวได้บ่มาฟังฮอดดี้สิพามาเว้าสู่ฟังบัดสวัสดีพี่น้องครับแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามทางช่องฮอดดี้ลำเพลิน Official ครับทางเพจ Facebook ฮอดดี้ทวีศักดิ์แฟนเพจครับผมโอ้บางหันนี่ลูกสาวเพิ่นป๋อมแปมอติพรเนาะสามชั่วโมงฟาดไปหาคลิปมาเบิ่งทางพอบัดนี้มาเบิ่งทางพอพี่น้องใช่ล่ะกานต์ชัยวิไลศิลป์เป็นจั่งใดบัดนี้กานต์ชัยลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับสู้ได้บ่บัดนี้ <laughs> สู้ลูกสาวได้บ่เนาะบัดเนาะพอนี่มาก่อนดิตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้านุ่งนึ่งข้าวนึ่งปลาสู่ลูกสู่เต้ากินตัวพอเนาะเอาเฮามานับคลิปตัวบัดที่นี่คลิปที่หนึ่งสามชั่วโมงที่แล้วเช้านี้ที่โดมสาวน้อยครับนี่คลิปที่หนึ่งเด้คลิปที่สองคุณไปหาพ่อแหลมดิบัดมีใครตื่นยังที่โดมครับมีใครตื่นยังที่โดมครับคำถามดอกคลิปเราปะโถคลิปที่สองแม่นบ่บัดคลิปที่สามบัดนี่เนี่ยอาหารเช้าที่บ้านใหญ่มากินข้าว <coughs> สงสัยสิหิวข้าวบัดนี้ย่างไทยสองสามคลิปนี่หิวข้าวแล้วมากินข้าวแล้วคลิปที่สามกินข้าวอาหารเช้าที่บ้านใหญ่นั่นสามคลิปแล้วพี่น้องครับคลิปที่สี่มันมาแล้วครับลูกสาวมาบัดนี้คลิปที่สี่คลิปที่สี่นี่ป๋อมแปมไปหอดโดมพอดีนั่นคลิปที่สี่ไปหอดโดมพอดีนะครับแต่ละคลิปนี่ห่างกันประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะมีคลิปหลังๆนี่บ่พอชั่วโมงลูกสาวมานี่บ่พอชั่วโมงนี่ฟ้าวลงคลิปเลยนี่คลิปที่ห้าก่อนเที่ยงที่โดมทำอะไรบ้างพะนาวาโอ้โธ่สรุปแล้วพ่อกับลูกคะแนนสูสีกันอยู่ตอนนี้เด้อครับพี่น้องสิบเอ็ดนาฬิกาพอดีถ่ายคลิปเนาะยังเท่ากันอยู่นะครับห้าคลิปเอาสูสีแล้วสิออกหัวหรือออกก้อยพ่อกับลูกไผสิเป็นผู้ชนะมื้อแลงเฮาสิมานับอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะมื้อแลงเอาเป็นคลิปรวมเนี่ยบ่แยกคลิปนี่กานต์ชัยลำเพลิน Official Official นี่เพิ่นสิเว้าดีๆดอกนี่นี่พี่น้องเนี่ยเนี่ยเนี่ย <laughs> โอ้ไม่เฮ็ดคักเฮ็ดแน่แท้พ่อกับลูกเอาหาคลิปแล้วถือว่าสูสีกันเนาะสูสีกันก่อนเที่ยงในคลิปล่าสุดเพิ่นยี่สิบหกนาทีที่โดมทำอะไรบ้าง ผู้ลูกสิมาฮอด พอถ่ายได้ประมาณคลิปที่สามที่สี่ลูกก็มาฮอด มาฮอดลูกก็ลงเร่งเลยบัดนี้ยี่สิบนาทีลงเทื่อหนึ่งยี่สิบนาทีลงเทื่อหนึ่งคือสิย่างไวไวไวพักไวพักไวเนาะก็สิลงเอาลงเอาสินะ <laughs> โอ้เอาสู้กันไปทันตัวพ่อกับลูกตามวิถีเนาะตามวิถีอั่น YouTube ผู้เฮ็ดเพิ่นเฮ็ดออนไลน์เนาะพี่น้องผู้ใดอยากเฮ็ดก็เฮ็ดได้เด้อครับถ่ายหัวไร่นาสวนนั่นหันหามีคนเบิ่งว่าฮอดดีเคยเฮ็ดอยู่หั่นบ่มีคนเบิ่งฮอดดีก็เลยเซา <laughs> ถ่ายหัวไร่นาสวนถ่ายไปสัมปปีคือจังถ่ายตอนอยู่โดมมันบ่มีอั่นหลักมีแรงถ่ายสถิตบ่มีหมู่มีพวกคือจังฮอดดีนั่งเว้าอยู่ผู้เดียวนี่ล่ะเอาเว้าเรื่องหมู่พี่น้องเว้าพื้นหมู่เอาคลิปหมู่มาเว้าพอหยังติจักสิเว้าหยังอันที่เว้าเรื่องข่าวก็ย้านพี่น้องเบื่อ <coughs> ไปเว้าถึงผู้อื่นก็ย้านเพิ่นบ่สบอารมณ์เนาะแต่ว่ากะเว้าแต่แนวดีๆล่ะวะคันเว้าถึงผู้อื่นก็ได้เฮาก็ไปเว้าแนวเพิ่นเสียหายเนาะครับเว้าก็นั่นล่ะครับกับข่าวสารการเป็นไปเป็นมาของอันศิลปินหมอร้องหมอลำเฮานี่ล่ะครับผู้ใดไปจั่งใดมาจั่งใดเนาะตอนนี้ก็หลายคณะนะครับเปิดขึ้นใหม่ก็มีแตกว่ามันดอกเห็ดเอาโลดว่ามันเห็ดถืกฝนนั่นล่ะครับแตกขึ้นใหม่จนจนอยู่โอ้ยจะแม่นเฮ็ดง่ายคักซะตอนผู้ขาเฮ็ดมาเฮ็ดยากแต่เฮ็ดวงนั่นล่ะพี่น้องครับจังได <laughs> จังไดก็มาถ่ารุ่นพ่อกับลูกมื้อแลงเนาะผู้ใดสิเป็นไผจักหน่อยเดี๋ยวเข้าเบิ่งปอมแปมกันนะผ่านไปแล้วนี่จักนาทีแล้วนี่ท่านได้ลงอีกไปที่เนี่ยว่ามันสิได้แซงพ่อละติเฮ็ดจังไดหนึ่งสองสามสี่โอ้หาอยู่หาอยู่แน่แน่แน่ <coughs> แต่ว่าเพิ่นนี่สิลงคลิปเร็วเพิ่นนี่สิลงคลิปเร็วอยู่แต่ว่าผู้พ่อนั่นสิสิบ่เราสิประมาณจักชั่วโมงหนึ่งผู้พ่อนั่นผู้ยายไล่นั่นหนึ่งสองสามสี่ห้าเออยังหาคลิปอยู่เอาปล่อยไหลคือไดบุนี่หาคลิปนี่เพิ่นก็สิคือส่วนกันไปกินข้าวกับบ่จักนี่มันสิเที่ยงแล้วนี่เหลืออีกนาทีเดียวก็เที่ยงแล้วนี่คือส่วนกันไปกินข้าวกับบ่จักเนาะเติมพลังตัวเนาะบัดนี้มื้อแลงเอาอีกห้าคลิปก็สิเป็นสิบเลยบัดนี้รอบดึกพาดดึกก่อนสิเข้านอนอีกก็สิสิบกว่าผู้นี้บัดนั่นแล้วบัดรอบดึกไปคักๆก็นี่อีกไลฟ์สดอีกเด้บัดนี้นั่งอันนี้ร้องเพลงเด้บัดนั่นแล้วแต่ว่าร้องเพลงก็ได้หลายคะแนนอยู่ก็ถือว่าพอได้เป็นกำลังใจให้กันเนาะพอดีก็เคยไล่อยู่บัดนี้บ่ได้จักคะแนนกันเลย <laughs> ร้องจะว่าคอแตกโอ้ยเสียงบ่ดีพี่น้องร้องจะได้ก็บ่ค่อยหมันดอกเนาะตะกี้แม่นอยู่ตะกี้ซุมื้อนี้บ่หมันแล้วคันบ่เมื่อยบ่ค่อยหมันดอกซุมื้อนี้อดเอาตัวเฮ็ดจั่งใดนั่นแหล้วนั่งเว้าพื้นหมู่พื้นพวกไปนี่ละฝนก็ตกตก มันสิได้จักคลิปดอกมื้อนี้ก็ได้ฮอดดีทวีศักดิ์ ฝนตกลมว่อยๆอยู่สิ ก็สิแนวใดก็สิแม่นนอนเว้นคือใดบุ นั่นล่ะแนวใดผู้ขาก็ได้พี่น้องผู้ที่เบิ่งอยู่ไกลๆเด้อครับเด้อพุ่นน่ะทางเมืองนอกเมืองนาเนาะครับเนาะบ้านเฮาฝนตกแล้วช่วงนี้ฝนเล็งแล้ว ก็ เข้าสู่ฤดู ไร่ฤดูฤดูนาเข้าสู่ฤดูฝนแล้วมันก็สิลงนาต้นตัวเนาะ ผู้เพิ่นดำนาก็มีผู้เพิ่นดกกาก็มีเนาะครับก็สิคิดฮอดเนาะพี่น้อง คิดฮอดบรรยากาศบ้านเฮาคิดฮอดบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา เดี๋ยวหาเทื่อจักบ่ายๆฮอดดีสิออกไปถ่ายอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเบิ่งอีกจักคลิปสองคลิป แล้วจังสิเข้ามาเนาะ <coughs> ไปรับบักบักลา พู้นล่ะจัก บ่ายสามกว่า ช่วงบ่ายๆนี่ฮอดดีก็สิไปแล้วล่ะจักหน่อยก็สิไปแล้ว <coughs> ผู้ลางคนมันสิสงสัยเอาเสียงเจ้าคือเป็นจังซั่นเจ้าคือหมาดข้อดูแท้โอ้ยพี่น้องครับ ภูมิแพ้มันเป็นสิล่ะ คันฮอด ถือไอฝนถืออันนี้แน่มันอยากเป็นจังซี่ล่ะยามไปลำก็คือกันนะครับลำบากคือหยังนี่ เป็นอยู่ซั่น คาลังเทื่อเฮาสิขึ้นเวทีเพื่อแต่สิออกจากเต็นท์นี่มาแล้วโอ้ เนาะ ครับ มันเป็นโรคประจำตัวเฮ็ดจังไดล่ะมันอยากมาอยู่นำเนาะ อยู่ก็อยู่ตัวรักษาแล้วก็รักษาก็คือเก่าเนาะ ว่าเศร้ามันเศร้ายากโรคมื้อนี้เป็นๆหายๆ พอดีก็เป็นมาตั้งแต่โดนแล้วนะครับผมมาเจอฝุ่นหน้าเวทีแน่ มาเจอหลังเวทีแน่สินะครับมันก็เลยกลายเป็นเรื้อรังบ่เซาเนาะ รักษาได้ก็ พอปานนั้นเนาะแค่ทุเลาบ่หายเนาะ เฮ้อผู้ใดพ้อยาดีมีวิธีรักษาดีๆก็ทักมาบอกฮอดดีนะคือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้นะครับ เฮ็ดจังใดมันจังสิเซาหายขาดนะฮอดก็ทรมานคือกันทั้งเทื่อร้องเพลงไปแล้วเสียงมืบเสียง แหบเสียงแห้งเข้าไปโอ้ย ลิตน ทั้งเจ้าของลิตนทั้งผู้ฟังโอ้ยจักเพิ่นฟังอีหยังเนาะ <laughs> หน้าเวทีก็ได้แต่ลิตนเพิ่นเอ้าถือว่ามาเฮ็ดคลิปคอนเทนต์มื้อนี้มาจอบซ่อมพ่อกับลูกว่าผู้ใดสิเป็นไผ เฮามาผลสรุปมื้อแลงผลละผลประกอบการระหว่างพ่อกับลูกผู้ใดสิเป็นที่หนึ่ง ใครคือเบอร์หนึ่ง ตอนเย็นมารับชมนะครับผม เดี๋ยวมื้อแลงเฮามาว่ากันอีกเทื่อนึงแต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็สิลาลงเท่านี้ไปซะก่อนปอกแป๊กปอกแป๊กมาอีกแล้วเนาะ คัน จังไดจังหนึ่งก็เปิดพัดลมสิเย็นๆก็สิย่านมันหลับอยู่ดอกคือ <laughs> พ้อกันคลิปหน้าแล้วกันครับขอบคุณที่รับชมครับ